ติ๊น่า ศุภนาฎอัปเดตอาการล่าสุดคู่กรณีโพสต์เดียวกระแสสังคมพลิกทันที สืบเนื่องจากอุบัติเหตุเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา ดาราสาวหล่อติ๊น่า ศุภนาฎขับรถชนชายหนุ่มบริเวณซอยอ่อนนุช สามสิบแปด จนได้รับบาดเจ็บสาหัส แม้เจ้าตัวยืนยันไม่ได้เมา และอยู่ในส่วนของการรับผิดชอบคู่กรณี แต่มีข่าวว่าจริงๆแล้ว ติ๊น่าไม่ได้เข้าไปเยี่ยมเลย ทำให้โดนกระแสโจมตีอย่างหนักล่าสุด สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังเรื่องผ่านไปเดือนกว่าๆ ติ๊น่าอัปเดตอาการล่าสุดคู่กรณี โพสต์เดียวกระแสสังคมพลิกทันที เนื่องจากติ๊น่าได้โพสต์ว่าตอนนี้ได้รับผิดชอบคู่กรณีจนหายดี และออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว และยังคอยลงรูปที่คอยไปเยี่ยมคู่กรณี มีรูปรวมกับทางครอบครัวที่ทุกคนหัวเราะยิ้มแย้มให้กันโดยติ๊น่าโพสต์รูปพร้อมข้อความว่าจากระยะเวลาหนึ่งเดือนครึ่งที่ผ่านมาในการดูแลรักษาจากบุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาล ติ๊น่าได้มีโอกาสมาเยี่ยมดูแลอาการน้องบิวอย่างใกล้ชิดและติดตามผลในทุกๆวัน วันนี้มารับน้องบิวออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ และติ๊น่าขออนุญาตเป็นตัวแทนทางครอบครัวน้องบิว คุณพ่อคุณแม่อัปเดตอาการโดยรวมของน้องบิวให้ทุกๆคนที่เป็นห่วงทราบโดยทั่วกันนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณแทนน้องบิวและครอบครัวสำหรับคนที่สอบถามเข้ามาด้วยความเป็นห่วง ตลอดระยะเวลารักษาอาการน้องบิวดีขึ้นตามลำดับ มีพัฒนาการที่ดีมากๆ จนวันนี้สามารถพูดคุย จดจำสิ่งต่างๆ เขียนหนังสือเล่นเกมฟังเพลง ทานข้าวได้ด้วยตัวเอง ทำกิจวัตรประจำวันช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว ร่าเริงสดใสและสนุกสนานมากๆ แถมเล่นมุกจีบสาวเก่งด้วยนะคะซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ออกไปค่ะ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมติ๊น่า บอกว่าทำผิดแต่รับผิดชอบจนถึงที่สุดเป็นเรื่องที่ดี และขอชื่นชม แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเจอกระแสโจมตีอย่างหนักแค่ไหน แต่ตอนนี้เหมือนติ๊น่าได้พิสูจน์แล้วว่าตนรู้สึกผิด และรับผิดชอบน้องบิวผู้เสียหายจนถึงที่สุดอย่างที่พูดไว้จริงๆ